สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Once Alive นั่นเองสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกม Open World เอาชีวิตรอดเรื่องราวของเกมนี้นะครับ16 ปีผ่านไปนะครับมนุษยชาติสูญพันธุ์นะครับเรื่องราวคุ้นๆไหมเราได้รับบทเป็นตัวละครที่ชื่อว่าเจมส์นะครับพร้อมพี่ชายของเขานะครับเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายหรืออะไรแบบนี้อีกเช่นเดิมนะครับเราต้องคอยตามหาผู้รอดชีวิตหรืออะไรแบบนี้เดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมกันครับ โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับเกมเอาชีวิตรอดเกมนี้นะสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกม PC เอาชีวิตรอดแบบ Open World นะครับเดี๋ยวลองมาเล่นบรรยากาศตัวเกมให้ชมกันนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะจะมีกำหนดเปิดให้บริการน่าจะประมาณปลายเดือนนี้นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะเราเริ่มเข้ามาแล้วนะครับมี cutscene มาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีความอลังการงานสร้างสักแค่ไหนที่เปิดเข้ามาตัวกราฟิกก็ยังไม่ใช่แบบ อะไรมากมายนะครับเหมือนใช้ตัว template สำเร็จรูปที่มันมีในโปรแกรมพัฒนาอย่างเช่น Unreal Engine นะครับหรือว่า Unity อะไรประมาณนี้นะครับนะอันนี้มองแบบคร่าวๆนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะแบบสุดสักแค่ไหน สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center แต่ผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งนะครับตัวเกมเนี่ย เวลาแบบเขาเรียกอะไรนะมันบอกว่าให้เรากดในส่วนของตัว B โฮไว้นะครับแล้วทำการ เขาเรียกอะไรนะ มันจะทำการข้าม cutscene ให้แต่ <laughs> มันไม่ข้ามผมไม่เข้าใจเหมือนกันหรือผมกดผิดวะ แป้นคีย์บอร์ดก็ภาษาถูกต้องนะครับนะ เดี๋ยวต้องไปหาอะไรที่ลดดูนะครับ ภาพโอเคอยู่ แต่อยากให้มันปรับเป็นมุมมองบุคคลที่3ได้นะครับเพราะว่ามันเปิดตัว ชูโรงบุคคลที่3ซะขนาดนั้นเสียงผมอาจจะแหบเลยนะครับเพราะว่า ทำการอัดหลายคลิปต่อเนื่องทั้งง่วงนอนเนี่ยขออภัยด้วยนะครับถ้า
I wish cars still worked. This 5-day journey would have taken only a few hours.
เสียงปกติก็ ง่วงนอนอยู่แล้วนะเพราะว่า ช่วงนี้ งานเยอะนะครับนะบางทีอัดดึกมากๆนะครับปกติก็ อัดไม่ค่อยดึกนะครับส่วนใหญ่จะอัดตอนกลางวันนะแต่ช่วงนี้ต้องทำงานกลางคืนด้วยนะครับนะก็ขออภัยท่านผู้ชมแล้วกันนะครับถ้าเสียงมันง่วงกว่าปกตินะ ปกติเราก็เสียงง่วงอยู่แล้ว โอเคมีอะไรไหมเนี่ย แล้วมันโล่งขนาดนี้เลยเหรอ
I must be close.
น่าจะต้องเดินตามทางรถไฟไปอย่างเดียวเลยนะครับ ทำอะไรไม่ได้นะ แล้วไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นข้างหน้าอีกนะครับท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยมันซอมบี้หรือว่าอะไรวะอ๋อไม่มีอะไรนะครับ
Let's hope this place actually exists.
อันเนี้ยเหมือนมันเป็นเกมเอาชีวิตรอดแบบเนื้อเรื่องด้วยนะครับมีคำแนะนำนู่นนี่นั่นอะไรเราตลอดเวลานะครับมีการบ่นนู่นนี่นั่น แต่ยังมีอะไรเข้ามานะครับตอนนี้เราไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะคือแบบเป็นแบบผู้เล่นที่แบบ ฟีลแบบอย่าเข้ามานะ มีสะพานว่ะ แต่ตัวบรรยากาศรอบๆอ่ะ ผมว่ามันแบบไอ้นี่ไปนะ อะไรก็ไม่รู้นะ มันบอกว่าสวยไหมมันก็สวยนะ แต่มันไม่สุดอ่ะ เกมเขาจะเปิดให้บริการแล้วด้วยนะครับ อุ้ย
Oh God.
โดนไหมเนี่ย โอ้โห ไอเนี้ยเราต้องกดรับให้ทันนะครับ เขาเรียกนะ มันจะมี Quick Time Event ให้เล่นนิดนึงอะครับ เนี่ยมันจะมี Quick Time Event นะ แต่เมื่อกี้เรามือลั่นแล้วตกใจนิดนึงนะครับ ก็คิดว่ามันเป็นฟิกของตัวละครนะครับ ที่เขาฟิกไว้นะ อ่ะ ทีนี้เรากดใหม่นะครับ รอนะครับ อ่ะ รอแล้วก็เดินไปนะครับ แล้วก็รอ
Oh God.
นะครับ นี่ครับ หลบได้ครับ โอ้โห Quick Time Event นะ คือมีคนวางกับดักไว้แบบนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ จริงๆมันเดินเข้าทางนู้นก็ได้นะ เนี่ย
God, I've almost got myself killed.
เอามันติดเนาะ เกือบเลย โห คือไม่แค่ตามหาอาหารนู่นนี่นั่นนิดเดียวนะครับ พี่แม่งโหดจัดเลยนะ โหดจัดเลย
Blood dried out, but there's still
แต่มัน ไม่มีอะไรอ่ะ มันกระโดดไม่ได้ด้วย
some left there. That's an old incident, but not that old.
คือมันไม่มีอะไรเลย จริงนะ
I gotta be careful.
อันเนี้ย
The bloodstains in the tent must belong to an animal.
มีที่นอนนะ ครับ ไฟฉายเก็บได้ไหม
I still don't have faith that there are any living human beings on Earth.
มีเตียงมีอะไร เต็มไปหมดเลยนะ มีรอยเลือดด้วย แล้วเราจะไปไหนต่อล่ะ คือเราเข้ามาแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม ไฟฉายอะ โอ้ my god มันเดินเข้ามาในนี้ก็ไม่ได้ ได้ไหม เปิดไม่ได้นะครับ เปิดอะไรไม่ได้หมดเลย โอ้โห แล้วไม่รู้ว่าจะมีเหล่าซอมบี้เป็นสะพานแบบขาดๆท่านผู้ชมครับ เหมือนมันฟิกเนื้อเรื่องมาให้เราเล่นในเนี้ย แล้วเดี๋ยวเราต้องทำยังไงต่อวะเนี่ย ขึ้นนี้ อ๋อ ขึ้นไปข้างบนเนี่ย กระโดดก็กระโดดไม่ได้นะครับ มี ในส่วนของตัวโน้ตอยู่นะครับ
This was actually written by someone.
คือมันมีของพวกกล้องส่องทางไกลอะไร คือไม่ให้หยิบเลยเหรอวะ <laughs> คือเขาจะไม่ให้เราหยิบอะไรเลยใช่ไหม แล้วก็ลง เนี่ยมันมีของเต็มไปหมดเลยนะ แต่มันหยิบไม่ได้ เนี่ยมันหยิบไม่ได้ ก็น่าจะพรีวิวตัวอย่างบรรยากาศตัวเกมให้ชมกันแล้วกันนะครับทุกผู้ชม เราก็พยายามเล่นไปเรื่อยๆนะ
Finally,
มันจะมี
there's something ahead.
มันบอกแล้วนะว่าเรามาตรงนี้แล้วนะครับ แต่เราก็ควรไปอีกที่หนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ มันไม่ให้ไปว่ะ เอ้ย มันมีทางไปอ่ะท่านผู้ชม เนี่ยมันมีทางไป แต่มันไปได้เหรอ
Remember, Jim, if you see any animal coming for you, do not freeze like the last time you did.
จะมีสัตว์ อะไรออกมาไหมเนี่ย
God, I've almost got myself killed.
คือกระโดดอะไรมันก็ไม่ให้ ทำนะ ครับไปจุดอื่นก็ไม่ให้ไปนะ
Don't think, just run.
อย่างที่บอกนะ ตัวเกมมันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวที่เราเล่นนี่นะครับ มันเป็นตัว demo ด้วยนะครับผมนะ ก็คือเป็นตัวทดลองเล่นนั่นเองท่านผู้ชม เดี๋ยวเราวิ่งกันไปเรื่อยๆเลยนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะเจออะไรบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับณขณะนี้ ผมว่ามาถูกทางแล้วแหละ เพราะว่าอันนี้ตัวละครมันเคลื่อนที่เองแล้วนะครับ มันกำลังมองหาอะไรบางอย่างอยู่นะ นี่ครับ โอ้โห ร้อนจังเลยนะครับ เอาแม่งตัดฉากว่ะ ภาพตัดเฉยเลย อ๋อ นี่จะเป็นการเล่าเรื่องของตัวละครเนี่ยไอ้ปุ่ม B ที่มันขึ้นมาเนี่ย ผมลองกดแล้วมันไม่สามารถทำการกด skip แล้วก็ทำการข้ามได้นั่นเองคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นการพูดคุยของตัวละครนะครับ
They're just
ที่เป็น2พี่น้องนะ ตัวละครหนึ่งชื่อเจมส์นะ ครับ
Really is true.
แล้วก็พี่ชายของเขาหรือน้องชายว่าที่ผมเล่าตอนต้นคลิปอะลืมแล้ว เขาเป็น2คนที่เป็นผู้รอดชีวิต2คนสุดท้ายนะครับนะแล้วก็ต้องตามหาผู้รอดชีวิตคนอื่นๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีอยู่จริงหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะครับ เขากำลังคุยนู่นนี่นั่นนะครับ เพื่อทำการไปตามหาข้างนอกแล้วก็เถียงกันอะไรแบบนี้นั่นเองผู้ชม ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ
Look, this is
อยากจะลองเล่นนะครับ เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ลองเล่นได้นะครับ ไม่ลองเล่นก็ข้ามไปก่อนนะ
Supplies on the road.
สำหรับวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ